สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้ป้าปุ๋ยก็จะพามาถักโครเชต์อีกเช่นเคยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นด้ายเบอร์หนึ่งไม่ใช่เข็มเบอร์หนึ่งนะคะ ด้ายเบอร์16สีขาวเช่นเคยค่ะ เราก็จะมาเริ่มกันเลยเนาะ ค่ะ เรามาเริ่มกันเลยเนาะ เริ่มแรกก็จะเอาโซ่10นะคะ 1 2 3ได้ครบ10แล้วนะคะ เราก็จะเอามาลง ตรงโซ่แรกเนาะ ตรงนี้ค่ะ เราก็จะมาเอาโซ่4นะคะ 1 2 3 4เราได้โซ่4แล้วเนาะ พอโซ่4เสร็จ เราจะเอาโซ่3ค่ะ พอโซ่3เสร็จเราก็จะมาถัก อีกโซ่หนึ่งนะคะ เป็นโซ่ที่4แล้วเราก็พันหัวเข็ม มาลงตรงช่องว่างตรงนี้ค่ะ ก็จะทำหลักเนาะ ทั้งหมดเราก็จะเอา16หลักค่ะ ทำหลักเสร็จแล้วก็มาทำโซ่หนึ่ง ก็ทำแบบนี้ทางไปทั้งครบ16หลักเลยนะคะ โซ่หนึ่งแล้วก็พันหัวเข็มแล้วก็มาลง ก็โซ่หนึ่ง ค่ะ ตอนนี้เราก็ได้16หลักแล้วนะคะ16หลักแล้วเนาะ เราก็จะมาลงตรง โซ่ที่3ที่เราถักเอาไว้ตอนเริ่มแรกอะค่ะ ตอนเริ่มต้นเนาะ โซ่ที่3เนี่ยค่ะ มันก็จะได้ หลักห่างแบบนี้เนาะ ต่อไปเราก็จะมาขึ้นแถวที่2นะคะ ก็จะมาทำหลักเหมือนเดิมเนาะ ก็ ทำโซ่4เพื่อจะให้ได้หลักยาวหน่อยเนาะ พอเราได้โซ่4แล้วเราก็พันหัวเข็ม ก็มาลงตรงช่องนี้นะคะ ช่องว่างช่องนี้เนาะ เพื่อจะทำหลัก ช่องว่างตรงนี้เราจะทำเป็น2หลักนะคะ ลง2หลักเนาะ ได้2หลัก แล้วเราก็มาลงตรงหลักนี้ เนี่ยค่ะก็จะได้แบบนี้เนาะ เราก็จะทำแบบนี้ให้รอบเลยนะคะให้รอบเลยเนาะ ก็จะทำไปเรื่อยๆค่ะ ก็มาลงตรงหลักนี้ ก็มาลงตรงช่องนี้เหมือนเดิมค่ะ2ค่ะอันนี้เราก็มาจบในแถวที่2แล้วนะคะเราก็จะได้แบบนี้เนาะแถวที่2แล้วก็จะมาต่อแถวที่3เลยค่ะ ต่อไปก็มาเริ่มแถวที่3นะคะแถวที่3ก็ถักโซ่ค่ะ โซ่4พอโซ่4เสร็จเราก็มาถักโซ่เพิ่มอีก3โซ่นะคะ2 3เราก็จะมานับเว้น ไป2หลักนะคะ เนี่ยเนาะ จะนับ1 2แล้วก็มาลงถักที่หลักที่3นะคะ เพื่อจะให้ได้ช่องว่างเนาะ เนี่ยค่ะ หลักที่1หลักที่2หลักที่3ก็มาทำหลักค่ะ เราก็จะได้ความห่างแบบนี้เนาะ ก็มาถักโซ่3ก็พันหัวเข็มก็นับไปอีกเช่นเดิมค่ะเหมือนเดิมเนาะ1 2 3ก็มาถักโซ่3เหมือนเดิมค่ะ ก็นับไปอีกค่ะเหมือนเดิมนะคะ1 2 3ก็โซ่3เหมือนเดิม ก็นับไปค่ะ1 2 3 ก็ทำแบบนี้จนรอบเลยนะคะ เนี่ยค่ะเราก็ ทำจนรอบแล้วนะคะ ก็จะเอามาลงตรงที่เราทำโซ่ เราก็นับ1 2 3 4โซ่ที่4นะคะ เพื่อจะมาเริ่ม แถวใหม่เนาะ เราก็ได้โซ่5แล้วเราก็มาลงตรงช่องนี้ค่ะไม่ต้องพันหัวเข็มเนาะ ให้รอบเลยนะคะ ถักโซ่5ให้รอบเลย จะมา ทำโซ่5ครบ ในแถวนี้แล้วนะคะ รอบแล้วเนาะเราก็จะมาลงตรงนี้เนาะ เนี่ยค่ะโซ่5ก็มาจบลงตรงนี้ เนี่ยค่ะก็จะได้ รอบแล้ว ในแถวที่4นะคะ พอแถวที่5เสร็จ ในแถวที่4เราก็จะมาเริ่มแถวที่5นะคะแถวที่5เราก็ทำโซ่3โซ่4เหมือนเดิมค่ะเราก็พันหัวเข็ม พันหัวเข็มแล้วก็มาลงตรงนี้ตรงช่องนี้นะคะ ทั้งหมดเราก็จะเอา5หลักนะคะ5หลักเนาะ5หลักรวมทั้งหลักนี้นะคะ เราก็จะได้ทำ นับรวมทั้งหลักนี้นะคะ1 2 3 4 5เราก็จะได้5แล้วเนาะ พอได้5เสร็จ เราก็ไม่ต้องพันหัวเข็มแล้วนะคะตอนนี้ ไม่ต้องพันหัวเข็มแล้ว เราก็จะมาลงตรงนี้ค่ะ เห็นไหมคะมันก็จะได้ดอกลักษณะแบบนี้เนาะ แล้วเราก็ทำโซ่4เหมือนเดิม ก็มาลงตรงนี้แหละค่ะ ตรงช่องที่เราลงเมื่อกี้เนาะ เราก็มาทำหลักเหมือนเดิม4หลักเหมือนเดิมค่ะ ค่ะ ตอนนี้ป้าปุ๋ยก็ถักมาจนรอบแล้วนะคะ อันนี้เราก็จะถัก ดอกสุดท้ายเนาะ เนี่ยค่ะ พอเราทำเสร็จ เราก็จะมาจบตรงนี้เนาะ ตรงนี้ค่ะ ป้าปุ๋ยจะทำตรึงไปหน่อยนึง ทำแน่นไปหน่อยนึง ก็ลงตรงนี้ค่ะ ดึงออกมาเลย เนี่ยค่ะ มันก็จะเสร็จแล้ว แถวนี้เสร็จแล้วเนาะ เราก็จะมาเริ่มแถวต่อไป เราก็จะ ไม่พันหัวเข็มแล้วนะคะ ตรงนี้เราเพื่อเราจะได้ เนี่ยค่ะ ตรงโซ่ตรงนี้เนาะ เราไม่ต้องพันหัวเข็ม แล้วก็ยัดลงไปตรงช่อง เราเห็นช่องไหนเราก็ยัดลงไปเลยค่ะ ก็ถอดออกมาเลย ถอดออกมาครั้งเดียว ก็มาตรงมุมนี้ เนี่ยค่ะ มันก็จะเป็นลักษณะแบบนี้เนาะ เราก็จะมาเริ่มแถวต่อไป เราก็จะทำโซ่ โซ่3 โซ่4 เพื่อจะได้ให้ได้ขายาวหน่อยนึงนะคะ เราก็จะได้โซ่4แล้วนะคะ เราก็จะมาถักเพิ่มอีก2โซ่เนาะ เพื่อจะได้ความห่าง ของแต่ละหลัก เราก็พันหัวเข็ม พันหัวเข็มเสร็จเราก็มาลงที่เดิมค่ะ ที่ตรงนี้เนาะ ที่เราลงเมื่อกี้ ตรงหัวมุมตรงนี้ค่ะ ตรงหัวมุมตรงนี้เนาะ เนี่ยค่ะ ดึงออกมา เนี่ยค่ะ มันก็จะได้ความห่างอย่างนี้เนาะ เห็นไหมคะ เราก็จะมาถักโซ่3ค่ะ โซ่3เนาะ โซ่3เสร็จ เราก็มาลงตรง ดอกถัดไปค่ะ ลงตรงนี้นะไม่ได้ลงตรงช่องว่างอย่างนี้นะคะ ลงตรงโซ่ตรงนี้เนาะ เนี่ยค่ะ ก็จะทำโซ่2เหมือนเดิมเพื่อให้ได้ความห่างระหว่าง2หลักนะคะก็มาลงตรงที่เดิมค่ะ จิ้มลงตรงที่เดิม เห็นไหมคะเราก็จะได้แบบนี้เนาะ ก็โซ่3ค่ะ ก็มาลงตรง ดอกถัดไปนะคะ ก็ทำเหมือนเดิมค่ะโซ่2เนาะ ก็มาลงตรงที่เดิมค่ะ ตรงที่เราลงเมื่อกี้เนาะ2หลักแต่ในช่องเดียวกันในรูเดียวกันค่ะเห็นไหมคะ ก็จะมาทำโซ่3โซ่3เสร็จเราก็จะมาลงตรง ดอกถัดไปค่ะ เอาให้ดูใกล้ๆเลยนะคะ นี่ค่ะ เห็นไหมคะ ก็โซ่2ก็มาลงตรงที่เดิม นี่ค่ะ ก็จะได้แบบนี้เนาะก็ทำจนรอบเลยเนาะ เห็นไหมคะ ก็ทำจนรอบเลยค่ะ ค่ะพอรอบนี้เสร็จเนาะเราก็จะมาเริ่ม รอบต่อไปเนาะเราก็จะมาลงตรงนี้ค่ะตรงโซ่ที่4นี่แหละค่ะ เพื่อจะทำในรอบต่อไปเนาะ ก็มาลงตรงนี้ค่ะในช่องนี้เนาะ เราก็จะมาทำโซ่5เหมือนเดิมค่ะ ก็มาลงตรงนี้นะคะ อันนี้เราไม่ต้องทำหลักนะคะ รอบนี้เราไม่ทำหลักเนาะโซ่5ก็ลงตรงช่องนี้ค่ะ ลงตรงช่องนี้ค่ะ ลงตรงช่องถัดไปค่ะ ช่องนี้ ก็จะได้แบบนี้ค่ะ ก็จะทำให้รอบเลยนะคะรอบนี้เลย อันนี้ตอนจบ ในรอบนี้แล้วนะคะ เราก็จะมาลงช่องนี้ค่ะไม่ต้องพันหัวเข็มนะ เนี่ยค่ะ เราก็จะมาทำโซ่สี่เหมือนเดิมค่ะ ก็จะทำใน รอบต่อไปนะคะเราก็จะมาทำ แบบเดิมค่ะ ก็ลงตรงช่องนี้ ทำเป็นหลักเนาะ ก็เอาสี่หลักเหมือนเดิมค่ะ สี่หลักเหมือนเดิมทำง่ายค่ะดอกนี้ทำง่าย เราก็ได้สี่หลักแล้ว ได้สี่หลักเสร็จเราก็จะมาลงช่องถัดไป ทำเหมือนรอบเมื่อกี้ค่ะ ทำเหมือนรอบนี้เนาะทำเหมือนกันเลยค่ะ ดอกเหมือนกันเลย โซ่สี่เหมือนเดิม เนี่ยค่ะ อันนี้จบ ในรอบนี้แล้วนะคะ ในแถวนี้แล้วเนาะเราก็จะมาจบตรงนี้เหมือนเดิมค่ะ จบลงตรงนี้เนาะ แล้วเราก็จะมาเริ่ม แถวต่อไปนะคะ แถวต่อไปเราก็จะมาลงตรงนี้เหมือนเดิมค่ะตรงโซ่นี้เนาะแหย่ลงไป ไม่ต้องพันหัวเข็มเนาะ ลงโซ่ต่อไป เนี่ยค่ะ เราก็จะมาทำโซ่4เหมือนเดิมนะคะ แล้ว โซ่4นะคะ2 3 4พอโซ่4เสร็จเราก็จะมาทำ ต่ออีก3โซ่นะคะ 3โซ่เนาะ พอได้3โซ่เสร็จ พอได้3ครบ3โซ่เราก็จะมาลงตรงนี้นะคะไม่ใช่ลงช่องว่างตรงนี้นะ ลงตรง นี้ค่ะตรงหัวมุม เนี่ยนะคะ เนี่ยค่ะตรงหัวมุม ตรงนี้เนาะ ตรงโซ่ จะมาทำขา แล้วเราก็จะทำโซ่3เหมือนเดิมค่ะ ทำไปเรื่อยๆจนครบ ก็จะทำแบบเดิมอะค่ะทำแบบเดิมเนาะ ทำแบบเดิม แต่อย่าลืมว่าแถวนี้จะไม่ได้ลง แถวนี้นะคะ จะไม่ได้ลง2หลักเหมือนแถวนี้เนาะ เนี่ยค่ะ ก็จะได้แบบนี้ค่ะ ได้แบบนี้เราก็ทำจนรอบเลยนะคะ ค่ะตอนนี้เราก็ทำมาจนรอบแล้วนะคะ ก็จะมาลงตรงหลักที่4เหมือนเดิมค่ะ หลักที่4เหมือนเดิมเนาะ เนี่ยค่ะก็จะได้แบบนี้ พอเสร็จรอบนี้ แล้วก็จะเอามาลงตรงนี้นะคะไม่ต้องพันหัวเข็มเนาะ ลงอีก ทีหนึ่งก็ทำโซ่5ค่ะต่อไปนี้ รอบนี้ทำโซ่5จนรอบเลยนะคะก็มาลงช่องนี้ค่ะ มันก็จะได้แบบนี้ค่ะ แบบนี้เนาะ เห็นไหม ก็ทำจนรอบเลยค่ะ ค่ะ รอบโซ่นี้ที่เราทำแต่โซ่นี้ เสร็จแล้วนะคะ เราก็มาลงตรงนี้เนาะ ลงตรงนี้ค่ะ เสร็จแล้วเรียบร้อย เราก็จะ มาลงตรงนี้ค่ะ ไม่ต้องพันหัวเข็มเนาะ ก็มาทำโซ่ สี่เหมือนเดิมนะคะ เพื่อจะทำในรอบต่อไปเนาะ พอได้โซ่สี่เสร็จก็มาเริ่มในรอบต่อไปเลยค่ะ ก็จะทำเหมือนเดิมค่ะ ทำเหมือนเดิมเนาะ พันหัวเข็มได้โซ่สี่แล้วก็พันหัวเข็ม ก็มาลงตรงนี้เหมือนเดิมค่ะ แต่รอบนี้เราจะเอาแค่ เห็นไหมคะ ก็ทำเหมือนเดิมค่ะ ทำเหมือนเดิมเนาะ โซ่สี่ ก็ลงตรงช่องนี้เหมือนเดิม ช่องนี้เหมือนเดิมค่ะ ได้สี่หลักแล้วมาลงตรงช่องนี้ เนี่ยค่ะ ค่ะ ตอนนี้ก็เสร็จใน รอบนี้ในดอกนี้แล้วนะคะ เสร็จแล้วนะคะ ดอกนี้ ค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ดอกนี้